สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ Neornee Tactical Grips กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้กับ กันลื่น รุ่นใหม่ครับของ ซี แซด พี สิบ ซี ครับ พี่ๆขอกันมานะครับขอว่าให้แสดงตัวอย่างวิธีการติดตั้งกันลื่นนะครับสำหรับ ซี แซด พี สิบ ซี นะครับขออนุญาตแกะแพ็กเกจก่อนนะครับ หน้าตาแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่งของถึงมือทุกท่านนะครับ เมื่อแกะออกมานะครับ เมื่อแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับกันลื่นจะเป็นลักษณะสองชิ้นครับทำไมต้องสองชิ้นครับ พี่ๆขอกันมานะครับว่า กันลื่น cz เนี่ยมันมีแบบพันรอบด้ามนะครับอันนั้นก็สำหรับด้ามปกตินะ สำหรับท่านที่เปลี่ยน backstrap นะครับเป็นเบอร์ เอ็ม เอส แอล นะครับตรงนี้มันก็จะนูนขึ้นนะครับมันจะใช้แบบพันรอบด้ามแบบเดิมไม่ได้นะครับก็ต้องใช้แบบสองชิ้นหรือท่านใดที่ต้องการแบบ ใช้แบบสองชิ้นก็สามารถติดกับด้ามเดิมได้ตามปกตินะครับ ลักษณะผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นสองชิ้นนะครับด้านหน้านี่ก็จะหุ้มจากด้านหน้าไปนะครับตัวนี้ก็จะหุ้มด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดๆนะครับเราก็จะต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับปลดแมกกาซีนทิ้งครับ อันนี้ผมใส่ลูกดัมมี่ไว้นะ ใช้ลูกดัมมี่นะครับถนอมเข็มไว้ก่อนนะครับลูกดัมมี่สีส้มมีขายแล้วนะครับ ยิงทิ้งครับ จากนั้นให้ถอดสไลด์นะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงนะครับ กดคันล็อกสไลด์ไว้นะครับ แล้วก็ เอาวางนะครับ พี่ส่วนใหญ่ที่ใช้ ซี แซด พี สิบ ซี จะรู้ดีนะครับว่าหน้าด้ามเนี่ยจะจิกมือกัดมือพอสมควรนะครับทั้งหน้าด้ามหลังด้ามนะครับลาย checker เขาเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยมันจะเจ็บมือเวลาเรา grip แน่นๆนะเวลาเรา grip แน่นๆ มันจะเจ็บมือนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับทำให้ยิงแล้วไม่สนุกมือนะครับก็เลยต้อง ติดเทปกันลื่นนะครับ พอเราแกะออกมาแบบนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องได้ใช้ก็คือน้ำยาล้างเล็บครับ น้ำยาล้างเล็บก็ขวดราคาประมาณนี้นะ <laughs> ยืมของแม่บ้านมาก่อนแล้วก็สำลีเช็ดหน้าแม่บ้านนะครับ ทำความสะอาดนะครับตัวด้ามนะครับด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดนะครับให้สะอาดเอี่ยมนะครับ ไม่ให้มีคราบมันนะครับสาเหตุที่ ซี แซด พี สิบ ซี ต้องใช้ น้ำยาล้างเล็บก็คือ texture ที่มีความลึกกว่าด้ามของ Glock นะครับ เทคตัว texture มันจะมีความลึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำความสะอาดเนี่ยต้องทำความสะอาดให้สะอาดจริงๆจังๆก็เลยต้องใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับ ส่วนตัวนี้ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นให้ผู้ติดตั้งนะครับไปล้างมือนะครับ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำยาซันไลต์ก่อนนะครับหลังจากนั้นถึงจะมาทำการติดตั้งนะครับ ผลิตภัณฑ์จะมีอยู่สองชิ้นนะครับชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะครับแกะชิ้นหลังออกมาก่อนนะครับ แกะชิ้นหลังชิ้นหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ด้านบนนะ อันนี้ด้านล่าง เว้นไว้เพื่อที่ จะได้ตรงกับรูลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แกะออกมาก่อนครับ หลังจากแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งตัวนี้นะครับ เล็งให้ตรงกลางครับ เล็งตรงกลางไว้ ผลิตภัณฑ์จะถูกไดคัต ทำมาพอดีพอดีนะครับ จัดวางให้พอดีพอดีครับ ด้านซ้ายด้านขวาครับ ถ้าเอียงก็แกะออกติดใหม่นะครับ วัสดุเป็น ผิว rubberized นะครับ แล้วก็หรือผิวทรายนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ ติดตัวหลังให้เรียบร้อยแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากติดตัวหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าการออกแบบของเรานะครับ เวลาเราเว้นรูเราไม่ได้เว้นตรงเฉพาะรูนะครับ เราเว้นเผื่อขอบขึ้นมาให้ทุกท่านสามารถได้เห็นว่าด้ามที่ท่านใช้เนี่ยเป็นไซส์ไหนนะครับ อันนี้เป็นไซส์ S นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่บางท่านนะครับ จะสามารถไปเลือกซื้อบ่อแม็กที่ตรงกับ ตัว backstrap ได้นะครับ หรือไปเลือกซื้ออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่มันจะสามารถใช้กับส่วนปลายด้ามได้นะครับ ติดด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจะมาติดด้านหน้ากันนะครับ แกะออกก่อนนะ ผลิตภัณฑ์ผิว rubberized นะครับ คิดไม่ออกคิดถึงแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ หนึบๆครับ มีผิวทรายอีกอันนึงนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็ ให้เราติดตั้งตรงโลโก้ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ เรา ออกแบบให้เป็นแบบโชว์โลโก้นะครับ ติดแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็รีด ด้านหน้านะครับ รีดด้านหน้าแบบนี้นะ รีดแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราจะทำมาให้พอดีพอดีกับโลโก้อีกข้างหนึ่งนะครับ รีดเยอะๆครับ แล้วส่วนที่เกินไปถึงจะไปทับส่วนหลังลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บงานครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการติดกันลื่น สองชิ้นนะครับสำหรับ cz p สิบ ซี พี สิบ เอฟ พี สิบ เอส นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ จากนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ คือทุกท่านต้องเอา ตัว ด้ามนะครับ ไปเป่าไดนะครับ ถามว่ามีวิธีอื่นไหม ยังไม่มีวิธีที่ดีกว่าการเป่าเป่าไดนะครับ ก็ต้องไปรบกวนไดเป่าผมของแม่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเป่าไดก่อนนะครับ ครับ หลังจากเป่าไดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูความเรียบร้อยของเนื้องานกันนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าเนื้องานจะแนบสนิทติดไปกับตัวปืนดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แนะนำครับ ไดร้อนนิดนึงครับ อย่าเอาไดอุ่นๆนะครับ ไดร้อนนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเพื่อให้ตัวแผ่นกันลื่นมันแนบไปกับตัวปืนของท่าน เนื่องจากว่าวัสดุของเราแกะออกไม่ทิ้งคราบอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นคราบติดตัวปืนนะครับ วัสดุนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาออกแบบโดยคนไทยครับ หลังจากนั้นมาลองจับกันดูครับ โอ้โห ไอที่จิกมือนะครับ เจ็บๆมือเนี่ยหายไปเลยครับ เป็นการลื่นแบบสองชิ้นนะครับสำหรับชาว ซี แซด พี สิบ ซี นะครับ ปืนยอดนิยมอีกกระบอกหนึ่งสำหรับบ้านเรานะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะเปลี่ยน backstrap นะครับจาก เอส เอ็ม แอล นะครับไปใช้เบอร์อื่นๆก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ลักษณะสองชิ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ขออนุญาตประกอบนะครับ โอ้โห หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกได้ถึงความหนึบนะครับ พอประกอบกับส้นแม็กนะครับแบบนี้นะครับ ท่านก็จะได้ความหนึบนะครับ กริปปืนได้ดีขึ้นครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกับผลิตภัณฑ์ดีๆจากทาง Neornee Tactical Grips ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ